ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไปอยู่ที่ไหนเธอฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลทำไมไม่รับสาย
<laughs>
อุ้ยไอ้สัตว์
อ๋อ
แม่งด่าภาษาจีนเลย
ทีมเดียวกันด้วย
คนบ้านเดียวกัน
<laughs>
บีว่าง
เจอไอ้ลองตัวหนึ่งเจอไอ้ลองตัวหนึ่ง
มีตัวหนึ่ง
เค
ปาแฟดมาแล้วไอ้ลอง
ลัชเข้าไปเลยเออมันลัชเข้ามา
เก็บไปแล้วเก็บไปแล้วเก็บไปแล้ว
พิษตัวสุดท้าย
มองไม่เห็นว่ะ โอ้
ที่อะไรมายังไม่ได้ยิงใครเลยอ่ะ หัวเราะน่าเกลียดจัง
นั่น
โอ้
โดนแฟดเนี่ยชีวิตจริงจะร้องอย่างงี้ป่ะ
รอเพื่อนเข้ากัน เข้าพร้อมกัน
มัน A หรือ B วะ B อะ B
โอ้โห
หลังกล่องเปล่า
หลังประตูอะตัวหนึ่ง
ทำไมมันยิงมึงไม่โดนเลยวะ
ข้างหลัง
ไหนวะ
ข้างหลังมึง
ในหลุมในหลุม อุโมงค์อุโมงค์
เอ้ยเหี้ย ตายดิไหมสัตว์ เออ
ลุยแล้วลุยแล้วบาสลุยแล้ว
โกบาสโก เก็บแม่งให้หมดกันเก็บให้หมดเก็บเลยเก็บให้หมด
เหี้ย
เออ
คิดว่าแม่งจะออกมา
โดนเซิร์ฟว่ะ บาสซื้อปืนให้หน่อยดิ
เอาเลย
โยนมา
อ่า
โยนมาโยนมาโยนอันนั้นออกมาเอาอันนั้นอ่ะ
อ่า
เอาไปฟาร์ม
เอาที่มึงถืออยู่อ่ะเออเอาที่มึงถืออยู่ เอ้า ทำไมให้ฟาร์มาร์กูวะ
มึงจะใช้ไบซันไงสัตว์
เออ
ไบซันมันเฉพาะกูใช้เท่านั้น
ไม่ไอ้ควย
บ้านเข้าถึงแล้ว ระเบิดตก
เอ้า ให้C6 กูทำไม
ได้ กูไม่ใช้
กูใช้ก็ได้
ได้
เฮ้ยแล้วไม่มีใครบีเหรอ
อืมเห็นกลาง
อืมกลางลัชมาสองตัว
ระเบิดดับแล้ว
ทำไงวะ
แคมป์ระเบิดไว้ไอ้ตรง
เราไปสั้น
นี่อย่างฮาเตียวมาตายแล้วคิงเขาอยู่บ่ได้มึงมาตาย
เอช็อต
เก่ง
<laughs> เย็ด ภาษาใต้
เยสทีมเราแม่ง international ดีว่ะ ไม่อีสานแล้วไม่ว่าตายเนี่ย
เออ
เออ แล้วกูยังงงกับว่าแม่งตายกับตะวันออกกลางไงเป็นไร
มันมาแล้วมันมาแล้วมันถึงแล้วมันถึงแล้วตรง A แล้ว วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ไอช็อตไอช็อตไอช็อต
เฮ้ยหลบหลบหลบ
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
หลบสิ เออเอาเฮียกระสุนหมด
อู้เฮีย
โอ้ยเฮีย
โอ้โหไกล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 แพ้เลนแพ้เลนแพ้เลนโทษโทษโทษ
มันต้องเข้าไปเว้ยอย่ายืนอัดกันอย่างนั้น
เข้าไปดิเข้าไปดิเข้าไปดิ
เฮียอุโมงค์บีบมาแล้วอุโมงค์บีบมาแล้ว
เข้าไปแล้ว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 ไอ้เหี้ยไม่เข้ามาละ
คือประเด็นคือตะเกียน่าจะแบบเข้าไปเลยเว้ย
เปิดไมค์คุยก็ได้แหม
พิมพ์หลอกพิมพ์หลอก
พิมพ์หลอก
พิมพ์ให้มันตายใจมันจะได้ไม่รู้แผนเรา
เฮ้ยฉลาดว่ะ
แล้วแผนเราคือแผนอะไรอะ
แล้ว เราก็ดักแผนมันอีกทีใช่ป่ะโดยการที่แคมป์จริงๆ
ไม่รู้เหมือนกัน แล้ว แผนซ้อนแผนโคตรแผนซ้อนแผน
แล้วเราจะทำทำไมอย่างนั้น
แคมป์เหี้ยโคตรแคมป์
ไอ้จอร์ด ไอ้จอร์ด
มาแล้ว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  ไอ้เปียไอ้เหี้ยจอนมึงกระโดดหาทำไม วางระเบิดก่อนดีกว่ามั้งจะได้ตังค์ก่อน เย็ดวางตรงนี้ได้ด้วยเหรอ
มันถึงจะ defuse ได้อยู่ดีทำให้โง่อะ
อู้
GG แล้ว
เออเออเออเอ้า เออ ยังไม่เห็นแม่งโง่ไม่เห็นแม่งโง่ ยังไม่เห็นไอ้เหี้ยไม่เห็น
ไม่ เกือบถ้าเกือบไม่เห็นแล้ว
เหมือนจะไม่เห็นเนี่ย มา
tunnel
จอด
tunnel สอง tunnel สอง tunnel สอง
อีกตัวเดียว
ตัวนึงเดียว
ต่างหน้าต่าง
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ตายไม่ตาย
แล้วแม่งใจก็ไม่เกินนี้เลย ก็ไม่ไป
โดดแล้ว หลังหลัง
ไม่ทัน
ปาดแม่งเลือดเดือด
ต้อง Battle Cry อ่ะ
บัตเตอร์ไฟอ่ะเดี๋ยวกูเปิดเพลงออกอาวุธก่อนเนี่ย
ออกอาวุธออกอาวุธออกอาวุธที่พัฒนามาเป็นชุด
ออก ต้องชนะอยู่แล้วแหละแม่งตัวเดียว
ไอ้เหี้ย สามรอบแล้วนะเว้ยที่แบบ เอ้ยไม่ใช่สามรอบดิหลายรอบแล้วที่แบบเราแบบแพ้เพราะแม่ง
มันซาบแล้ว
เหลือตัวเดียว
มีไอเหลือตัวเดียว โอ้ yeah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  เฮ้ยเจออะไรสัตว์
นี่คือแผนการที่แยบยลที่สุดในโลกเครื่องหมายคำถาม
เยสอินิกมาสัตว์
เย็ดแม่งแลมโบ้ไปแล้วเว้ย
ให้กูเห็นมึงตายนะ
เฮียแลมโบ้แหละเนี่ย
มันเข้า
ให้แลมโบ้ไปก่อนให้แลมโบ้ไปก่อน
โอ้ยเชี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
คุย
สองเลยว่ะ
สามเลยอะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ววางวางวาง
ใครมีระเบิดอะ
วันนี้เราจะเสนอคำเมืองวันละคำ
โอ้ยเชี่ย
ประตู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 
หาย
เราจะเสนอคำว่าหวันเวอร์หวันเวิร์
เออไอ้เหี้ย
แปลว่า
แปลว่าพันกันยุ่งเหยิง
ซีทีตัวท้ายอะ
ไอ้เหี้ย
โอ้มากา
What fuck
โอ้เหี้ยแม่งเหี้ยแม่ง
จะปาแฟน
ระเบิด เออ
โอ้มากา
กี้กู พักแฟดอยู่ไอ้เหี้ย
ควักทำไม
กูจะรู้ไหมมันจะขึ้นมา
กันหลับปอด
ก็แหลมเปิด แหลมเปิด บักหำขั้วใหญ่